นี่เลย อันนี้ก็สิเป็นปลามองนะทุกคน มองอะไร หลบ หลบให้หน่อย ตอนนี้ก็มาฮอดไฮ่แล้วทุกคน บัดนี้ก็สิไปนำมันเนาะ ไปนำมันต้น น่าจะหักนั่นแหละ เบิ่งแต่สภาพแล้วนะ ทักทายสบายดีและสวัสดีจ้าทุกคน สบายดีตอนเช้านะ มื้อนี้ <laughs> เช้าก็สายเติบแล้วนะทุกคน เพราะว่าฮันนี่ตื่นมาแล้วกันเนาะ มาลุ้นกันทุกคน อันนี้ก็สิมายามมองอันที่เซิร์ฟเมื่อวานนี้แหละ นี่ เห็นแล้วทุกคนตัวหนึ่ง นี่ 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 ขาวๆ พู้น ทางนี้นะมันสิจม จมแต่เบิ่งซึกมีเป็นตาถืกเลย แต่ก็ต้องมาลุ้น อุ้ย น้ำ อุ้ย ปลาดุกนะทุกคน มันอยู่ในถ้ำนี่นะ โอ้โห เยอะนะ ควันทุยๆ เลยทุกคน โอ้ย มันมากวักอยู่นี่นะ แต่เฮาสิลองยามเบิ่งมองเฮา ว่ามันละถืกบ่ โอ้ ปลาจะหลาย มาลุ้นกันทุกคน มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ว่าจะหมานไหมเนี่ย อุ๊ย ตกขี้ตม ได้ปลาสองโตแล้ว โอ้โห ทำไมเป็นเส้นนี้ ไม่เห็นหมานเลย บ่หมานเลยทุกคน บ่หมานเลย ปลาสภาพมันหลาย แต่ว่ามันบ่หมานอะ สองโต สองโตคือเดียวเอง โอ้ย ผู้ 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 ทุกคน พุ้นน่ะ เขาสลานอยู่ผู้ อื้อหือ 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 คิดว่ามันบ่หมาน อื้อหือ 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 นี่เลยทุกคน นี่ ปลากระเดือดทั้งหมด นี่เลย อันนี้ก็สิเป็นปลามองนะทุกคน อันนี้ก็สิไปปลด ปลดแล้วก็สิไปงัดมันต้นนะทุกคน มื้อนี้นะ ไปงัดมันต้น ปะ มาปลดอยู่พุ้นละ คอกไก่พุ้นละทุกคน นี่ทุกคน มื้อนี้ก็สิมาปลดก่อน ตายแล้วนะทุกคน เพราะน่าจะถืกแต่หัวแลงพุ้นแหละ ถ้าถืกตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนมันน่าจะบ่ตายไว หรือว่าแนวเลยเนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเนี่ยทุกคน อากาศมันหนาว จักเฮามายามสายก็วิจัก ปลดยังไงเนี่ย นี่ปลาอีแตม อันนี้เสือหากระต่ายทุกคนเลย นี่ทุกคน อันนี้ก็สิเป็นปลาถืกมองนะ ก็สิได้ส่ำนี้ละ บ่ได้หลายปานใดทุกคน มองดางหนึ่งเนาะ มันมีค่อยถืก ก็สิเอาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งอยู่ไฮ่ไปเลยทุกคน สิไปงัดมันอยู่ไฮ่พุ้นแหละ มองอะไร หลบ หลบให้หน่อย <laughs> อย่าอ้อนี่ เออ งูนี่เนาะ มีญาติคนทุกคนเอ้ย จะงูพุ้นเลย มีแต่งู มีแต่ควายหาอยู่หากิน นำหมู่สายน้ำนะทุกคน สายน้ำสายห้วยนี่แหละ ฮะ ปลาหลาย เป็นฝูงหนึ่ง ผู้ เต็มกลางเดิ่น กลางนา มีแต่งัว มีแต่ควายทั้งหมด อู้ ควายเป็นบาดก็มีทุกคน แต่ว่าเขาบ่ได้เบิ่งเนาะ ควายเป็นบาดจ่อยแฮงนะตัวนั้น บรรยากาศก็คือแจ่มใสแฮงทุกคน แจ่มใส มื้อนี้นะก็เริ่มแดดฮ้อนแล้วเนาะ มื้อเช้าน่ะหนาว แล้วก็ค่ำๆ แล้วก็หนาว กลางเว็นแล้วก็ฮ้อนฮ้อน จั่งเป็นอีหยัง นี่ จ่อยแฮงแล้วทุกคน ตอนยามแลงนั่นตุ้ยเด้ คือว่าแล้วเนาะ หญ้ามันกะมีสมบูรณ์ยามแลง มันมีหญ้ากิน งัวเถิกตัวนั้นน่ะบักงามๆ เนาะ ตุ้ย มีสัน งามงาม แต่ว่ามันก็กำลังสิถือเซิงนะทุกคน ยามนี้ยังถือเซิงอยู่ ตอนนี้ก็มาฮอดไฮ่แล้วทุกคน บัดนี้ก็สิไปนำมันเนาะ ไปนำมันต้น ปะ ซุกหมวกก่อน ปึ๊บ ฮ้อนแดดแล้วทุกคน มาสายแล้วเนาะ เสียม แดดฮ้อนจัดๆ เลย นี่มากับอีแม่นำก่อนนะทุกคน ได้สองกอง เนี่ย สามแล้วเนาะ นี่ กระดูกกระดูกเลย นี่ บางเงากับเบิ่งแน่ทุกคน นะ กกเนาะ ลำบางเยอะนึง เบิ่งโหมันนั่นนิดหน่อย ลำเอียงมาก มาซนขี้ดิน อึ๊บ โอ้ ขาต่อไม้ ดักลงไปพี่เด้อผู้ ขึ้น คาต่อไม้ละ หัก มันก็สิเยอะเต็มนะทุกคน นำแบบนี้แหละ ก็เลยมันหักเนาะ อึบ หัก อันก็มีหัก เป็นบางอันมันคาตอไม้ แล้วก็มา นี่ ตอนนี้ก็นำได้สองสามกองแล้วนะทุกคน อันนี้ก็สิออกไปเฮ็ดกินก่อน สิขึ้นไปเฮ็ดกินก่อนนะ มาปิ้งปลาก่อนทุกคน บรรยากาศก็ฮ้อนแดด ดีมาก ดีเวอร์เลย ฝาดตาเจ้า เห็นแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปลาอีพ่อตึกมื้อเช้านี้ทุกคน ปลากินยาวสองตัว แล้วก็ปลาขมอนตัวหนึ่ง มีข้าวมาปิ้งเลย ตึกสปาอันถือหม้อเขานี่ กินกับตำมะฮุ่งนะจ๊ะ สิมาปิ้ง ไม่ได้เสียบไม้เลยนะทุกคน เอาปิด บัดนี้ก็สิมาปิ้งปลาก่อนทุกคน ปิ้งหนึ่งก่อนนะ ตอนนั้นปิ้งปลากินหญ้ายังหาไม้ปิ้งไม่ได้ อุ๊ย เกือบก็ไม่ได้ถือ ไม่ได้ใส่ ไฟก็คึกคักแฮงนะ ร้อน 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 ก็ ว้าย ฮ้อน ฮ้อนแฮง ปิ้งนี้น่าจะสุกแล้วแหละทุกคน อึ๊บ ยังเนาะ ยังน้อยหนึ่ง แต่ก็สิเอาปิ้งนี้เข้าก่อน ปิ้งนี้นะ ไม่ได้เสิร์ฟไม้เลยนะทุกคน บ่ฮู้ว่ามันหักหรือบ่นะ น่าจะหักนั่นแหละ เบิ่งแต่สภาพแล้วนะ นี่ แต่ก็ยังโหมันนี่น้อยหนึ่งทุกคน ว้าว มันแฮงทุกคน แต่แซ่บคัก กินกับตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บเด้ มันก็สิเอาลงเคอๆ เลยเด้ ซ้ำจี้ด้วย เฮ้ย ไฟไหม้ ตอนนี้ก็สิมาตำบักหุ่งก่อนทุกคน อุ้ย มาเผ็ดกันน้อยเดียว เม็ด แป้งนัวก็ใส่หมดเลย พอดีบง บงหนึ่ง พริกสลีก็บงหนึ่ง ฮะ นี่ น้ำตาลก็สองบง มันก็สิเสิร์ฟมาเล่นทุกคน มาเล่นก็หากะเยอะสุก เยอะเคิง
ถ้าจูดเดือนได้ก็เท่าเลยนะ เดือนนะ
พี่เลิก
โอ้ย เพิ่นว่าถ้าจูดเดือนได้
ทางเดือนนี้นะ
อยู่เดือน 4 เดือน 5
เดือน 5 แล้วเขาจูดเดือน 5
แต่จังดีเฮ็ดประจูปีนั่นเลยเนาะ ทางเดือน 4 เนาะ ยังทันไปจูดเดือน 5
เอาเส้นลงเลยนี่ เส้นก็คะลึกคะลึง ขยิงขยิงนะ น้ำก็จักไปเพื่อหมด ตำบักหุ่งแห้ง นี่ทุกคน ตอนนี้ก็แล้วแล้วนะ ลงมือเลย <laughs> เยอะแห้งวะ 12 โมงปลายแล้ว จักแห้งมีแห้งแล้ว
เอากินข้าวเนาะ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ปิ้งปลากับตำบักหุ่ง แล้วผัก มีข้างก็
มา มาทุกคน กินข้าวเที่ยง บง
ข้างมันก็หนาวแล้ว
หนาว
มันปลาเสื้อปลา
หลังคาเฮิง หลังคาไปเลย ถ้าแม่นละบิวจะขึ้นมันสึ ลงมาตอนแรกก็นำได้หลายเติบได้ทุกคน ผู้ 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 แต่อีแม่ก็ยังนำอยู่ ถ้าวิวันศีลมื้ออื่น มื้ออื่น มื้อฮื้อพุ้นละจังได้มาปั้น ตอนนี้ก็สิเมือก่อนนะทุกคน เมือก็เลยหน้าเลยเนาะ ว่าอันนั้น มื้อนี้ก็แวะเอาบัวตองมาเฮ้ยแม่หยิบขันมาเบ่ง แล้วก็เมือก็ไปใกล้ๆ อยู่หน้า ตอนนี้ก็มาฮอดป่ากล้วยแล้วทุกคน แต่ว่ามาเบิ่งกัน <laughs> หั่นน่ะ มีแต่เบอร์ซอยๆ เนาะ สิเอาหยิบขันมาเบ่งนะทุกคน มันลมแฮงพวกกะละ มีแต่เบอร์ซอยนะ อันน่ะ ไม่ได้เป็นตาเอาจักเบอร์นะ เบอร์นั้นก็งามเนี่ย แต่ว่ามันสูงโพด ยื้อบ่ถึงนะ เอาเบอร์นี้ อึ๊บ บ่มีกล้วยสุกบ่เนาะ นี่ นี่ เอามาเตะ โอ้โห ตัวนี้งามเลย น่าจะพอแล้วแหละทุกคน หลายเติบแล้ว ก็สิซอยเอานะ ซอยเอามาหยิบขันมาเบ่งทุกคน วันศีลมื้ออื่นนะ ส่วนหลายมันน่ะ เป็นเบอร์ตองซอย ลมพัด ลมแฮงโพด ก็เลยบ่ได้มีเบอร์งามนะทุกคน เอานะ เบิ่ง สิหยิบได้เด้อเนาะนะ ได้เลอะเอา ตัวงามพันน้อยโพด อันไหนก็บ่ดี อันไหนก็บ่งาม ได้ประมาณนี้เนาะ น่าจะพอแล้ว หยิบขันมาเบ่งซื่อๆ ทุกคนเอ้ย หยิบขันมาเบ่งไว้บูชา บูซมบูชาอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ นี่มื้ออื่นสิเป็นแม่นวันศีลเพ็งแหละทุกคน วันศีลเพ็ง โอ้โห ทุกคน มานี่บุญปากมีอีกเด้อ นี่ๆๆ กล้วยสุกทุกคน มานี่บุญปะมีนะทุกคน เอาประมาณสี่ห้าหมาก สี่ห้าหกหมากนี่แหละ นี่ มา มาทุกคน หวาน อันนี้นะ จักกล้วยเพิ่น มีจักชื่อมัน แซ่บ ตอนนี้ก็ลงมาฮอดนาแล้วจ้าทุกคน บัดนี้ก็สิมาเกือไก่เนาะ นี่ บรรยากาศตอนค่ำๆ มื้อนี้นะ รู้สึกว่าฮ้อนได้ทุกคน เมื่อวานนี้น่ะหนาว มื้อนี้ธรรมดา ลมก็บ่ได้พัดแฮงนะทุกคน นั่นน่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็นั่งเฝ้านะทุกคน ถ้ากินอิ่มนี่ก็คือลงน้ำเลยนะ เป็ดนะ บ่ฮู้มันเป็นผีเลยอยู่น้ำนะทุกคน ลงน้ำแล้วก็มีขึ้นเลย ค่ำแล้วก็นอนพู้นเลยนะทุกคน เมื่อคืนนี่ก็ได้ไล่เอา ไล่เอาก็สองรอบพู้นแหละทุกคน แล้วก็บินลงอีก ไล่ขึ้นมารอบที่สาม พอดีลกปีกไว้ ลกปีกไว้นะคืออยู่ ถ้าเบิ่งมื้อนี้ละลงอีกบ่ มื้อนี้ก็หากะขึ้นนี่นะ ขึ้นก็ยากยาก เป็นอันนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย